ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก พิธาขอบคุณทุกภาคส่วนดันสมรสเท่าเทียมสำเร็จเดินลั่นนะครับเดินหน้าคำนำหน้านามตามความสมัครใจก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าก็เป็นข่าวดีนะครับที่ตอนนี้นะครับพรบสมรสเท่าเทียมก็ได้ผ่านสภาเรียบร้อยแล้วก็น่าจะมีผลบังคับใช้น่าจะประมาณปลายปลายปีเพราะต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็น่าจะประมาณปลายปลายนี้ปลายปีนี้ก็จะมีผลบังคับใช้ซึ่งแน่นอนครับว่าคนที่เรียกว่าวันนี้นะครับมนุษย์ทุกคนเนี่ยก็เท่าเทียมกันนะครับเท่าเทียมกันมีสิทธิมีเสรีภาพอะไรที่เท่าเทียมกันวันนี้นะครับกฎหมายนะครับตรงไหนที่มันอย่างที่บอกว่ากฎหมายเนี่ยมันออกมานานนะครับแล้วก็โลกเคลื่อนไปทุกอย่างเคลื่อนไปอะไรเคลื่อนไปการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไปเนี่ยการที่เราจะต้องออกกฎหมายให้ให้ทันยุคทันสมัยแล้วดีเนี่ยมาแก้ไขและปรับปรุงช่วยกันปรับปรุงช่วยกันแก้ไขแล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วก็เป็นสิทธิของทุกคนอันนี้คือสิ่งที่ดีก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ร่วมกันเนี่ยก็ต้องมีสิทธิเท่าเทียมกัน พิธาขอบคุณทุกภาคส่วนเนี่ยผลักดันสมรสเท่าเทียมรั่นนะครับก้าวไกลจะเดินหน้าคำนำหน้านามตามความสมัครใจเมื่อวันที่สิบแปดมิถุนายนนะครับนายพิธาริมเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวภายหลังมีการประชุมวุฒิสภาให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่จุดๆพศจุดๆเป็นนะครับกฎหมายสมรสเท่าเทียมระบุว่าขอขอบพระคุณทุกประชาชนทุกคนและทุกหน่วยงานทุกองค์กรพรรคการเมืองทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการผลักดันสมรสเท่าเทียมเท่าเทียมให้สำเร็จได้ถือเป็นก้าวแรกในการสร้างความเสมอภาคเท่าเทียมทางเพศให้เกิดขึ้นในประเทศไทยประเทศไทยเป็นชาติแรกในเอเชียนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีสมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นอย่างแท้จริงส่วนก้าวไกลจะเดินหน้าต่อนะครับคำนำหน้านามตามความสมัครใจก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า วันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็เป็นประโยชน์กับประชาชนอยู่แล้วนะครับแน่นอนครับว่าอาจวันนี้นะครับคำว่าเท่าเทียมเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะมนุษย์ทุกคนนะครับเกิดมาก็ต้องมีความเท่าเทียมกันและที่สำคัญนะครับคำนำหน้านามตามความสมัครใจอันเนี้ยนะครับก็เป็นต้องผลักดันต่อไปและช่วยต่อไปก็อย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกว่าจิตใจเนี่ยนะครับเป็นผู้หญิงโดยตรงนะครับเป็นนะไปทำหมดแล้วทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอกเป็น กรีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำแล้วนะครับแต่ก็จะคำนำหน้าเป็นชายอันนี้มันก็มองดูแปลกๆนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะต้องมีบ่งบอกหรือเปล่าว่าเอ้ยคำนำหน้านะครับคำว่านางสาวเนี่ยใช้กับผู้หญิงแต่คำนำหน้าอะไรที่กำหนดมาแล้วใช้กับตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะต้องรอดูหรือว่าจะใช้คำนำหน้าว่านางสาวไปเลยหรือยังไงเนี่ยนะครับก็ต้องบอกก่อนก็ต้องรอดูและก็ทบทวนส่วนบางบางครั้งนะครับคนที่นะเป็น ตอนที่เกิดเนี่ยเป็นเพศหญิงแต่ว่ามีจิตใจเป็นชายก็ไปทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองเป็นชายแล้วก็สามารถที่จะเป็นชายได้อันนี้ก็มาใช้คำนำหน้าเป็นผู้ชายอันนี้ก็คงจะต้องรอติดตามกันนะครับแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ตั้งข้อคำเตตั้งคำถามนะครับสิ่งไหนที่ดีที่สุดก็อย่างที่บอกว่าวันนี้มนุษย์ทุกคนเนี่ยเราเท่าเทียมกันเราเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นอิสระฟาร์ม สิทธิเสรีภาพต่างๆก็ต้องเท่าเทียมกันนะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดก็คงต้องรอดูนะครับว่าหลังจากที่นะครับสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วก็ต้องรอให้กฤษฎีกาประกาศนะครับลงในราชกิจจานุเบกษานะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วก็จะมีผลบังคับใช้หลังจากนั้นเรื่องของคำนำหน้าตามคำสมัครใจจะมียังไงต่ออะไรก็คงจะต้องรอนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคลิปหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ